สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่มีใจรักหมากรุกทุกท่านนะครับ ตอนนี้ครับเป็นตอนที่เขาเรียกว่า มีโอกาสแค่ครั้งเดียวมั้งครับเนี่ยถ้าหลุดก็คงจะเสมอครับก็คือการไล่โคน1ตัวกับเม็ด1ตัวนะครับ ซึ่งคนหนีนะครับเขาจะต้องไปหลังคนแน่ๆครับซึ่งผมมีทิปเล็กๆน้อยๆนะครับในการไล่ นะครับ ก็คือเนี่ยครับตอนนี้เขาอยู่หลังคนเรียบร้อยแล้วครับ เม็ดก็ อยู่ตั้งไกลๆครับเราใช้เวลาการไล่44ใช่ไหมครับ ก็ ถ้าหลุดแป๊บเดียวก็คงจะ เสมอครับ เอาครับมาดูเทคนิคง่ายๆครับ ก็เทคนิคไม่มีอะไรมากครับ พยายามทำโคนตัวนี้ครับให้เป็น เทียมกับเม็ดก่อนนะครับ ก่อนทำการไล่ทุกครั้งนะครับ นะครับ เขาก็จะมา ด้านหลังของ คน หรือขุนอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง เป็นธรรมชาติของการหนีอยู่แล้วครับ อันนี้ครับเราก็พยายาม อย่าเดินเพลินจนเขาไปชิดคนได้นะครับเขาก็พยายามมานะครับเราก็ ทิปเล็กๆครับก็คือการเอา คนตัวนี้ครับ มาอยู่ด้านท้ายให้ได้เร็วที่สุดนะครับ อย่าไปไล่อย่าไปบีบอะไรเขา นะครับเขาก็พยายาม แอนตี้ต่อต้านเราอยู่แล้วครับ เราก็กดเขานะครับ พยายามเอาคน มาด้านหลังให้ได้นะครับ เขาก็ไม่ให้เราเข้านะครับพยายามที่จะอยู่หลังเราตลอด นะครับเราก็ เขาก็อาจจะลงไปตานี้เลยก็ได้ครับเนี่ยครับ เย่เราก็ พยายามนะครับเขาพยายาม อยู่หลังคน เราก็บล็อกเลยนะครับ ไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับสี่ตานี้ ขยับ ไม่ยอมออก นะครับปิด ขึ้น มาทางนี้ เห็นไหมครับนี่หนีจะไปทางนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวตายครับเดี๋ยวตาย เขาก็มีวิธีเดียวก็คือต้องขึ้นครับขึ้น ขึ้นเราทำไงครับก็ตามสนองเลยครับก็ ปล่อยให้ขึ้นนะครับเขาคงไม่มาทางนี้นะครับเขาก็ต้องชิดนะครับชิดเม็ด เราทำไงต่อครับเราก็เดิน ขุนได้เลยครับ เขาก็ไม่มีทางหนีต้องไปเพื่ออ้อมมาข้างหลังอีกทีนะครับ ทีนี้ก็เป็นปลายเราที่จะได้เปรียบแล้วนะครับเพราะเราจะไล่ไปด้านหน้าแล้วนะครับ เราก็เอาคนนะครับขึ้นไปสมทบก่อน เนี่ยครับเขาก็พยายามหนีมาเนาะ เนี่ยพยายามหนีเรา เนี่ย ตรงหน้าเนี่ยเราสบายแล้วฝั่งนี้เราสบายแล้ว นะครับ ฝั่งนี้เต็มหน้าคน ไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว เนี่ยครับเราก็อ้อมมา ถ้าตามหลักคนที่หนีเป็นจริงนะเขาจะมาอยู่พยายามมาอยู่หน้าคุณนะครับ ตลอด ในกรณีนี้ผมจะ ให้เขาเนี่ย เดินไปทางนี้ครับเขาคงคิดว่าจะกินได้ประมาณนี้ครับ เราล็อกเลย ล็อกฝั่งขวาเลยนะครับ นะครับเขาก็พยายามที่จะ ลงมาอย่างนี้ครับ เราพยายามล็อก ฝั่งขวาไว้นะครับ เขาก็นะครับเห็นรู นะครับ พยายามมาเนาะเห็นรูครับ แต่เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เห็นรู เห็นไหมครับ สามตัวนี้ไปไม่ได้สามฝั่งนี้ไปไม่ได้ติดกับดักเรานะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลา นะครับที่เขาต้องถอย คนเราก็ขึ้นไปเลยครับ ฝั่งนี้ไปไม่ได้อยู่แล้ว เขามียื้อแล้วก็เข้านะครับ ยื้อลงเราก็ไป คนไปอยู่แล้วนะครับ เขาก็ยื้อจะหนีมาทางนี้ครับ เราก็ดันขุนล็อกไว้เลย3เขาจะขึ้นมาอีกใช่ไหมครับขึ้นมา เราก็ไปเนี่ยครับ เป็น step ไปครับเนี่ย ทีนี้ก็ มานี่เลยครับ ยื้อไว้อย่างนี้ ก็เดินไปพยายามอย่าไปเดินฝั่งนี้นะครับเดินตรงๆนี่แหละครับเพราะว่า หน้า คนนะครับ3หน้านะครับมันมีประสิทธิภาพจริงครับ ตอนนี้เขาเหลือแค่2ตานะครับ2ตาเขาก็ ยื้อหน่อยครับมานี่ เราเริ่มจะตั้งขุนแล้วนะครับตอนนี้เราเริ่มจะตั้งขุนแล้ว นะครับ ใน1ตา มานี่ถูกต้องไหมครับ มานี่ปั๊บ มาดูครับ กรณีนี้ มาดูกรณีนี้นะครับ ดูเม็ดครับ เม็ด เห็นไหมครับ เหมือนที่ผมบอกไว้ครับทุกครั้งเราต้องดูเม็ดตลอด ถ้าเม็ดตัวนี้ครับไม่แทงมุมแบบนี้นะครับเป็นเม็ดที่ไม่แทงมุมนะครับเป็นเม็ดอยู่อย่างนี้นะครับ ให้เราถอนออกมานะครับ ถอนออกมาเพื่อจะให้ คนนะครับ ขึ้นไปตานี้ และบังคับให้เขาเดินสองตา เขาจะมาตานี้ไม่ได้นะครับ ลองดูนะครับถอยมา เขามาตานี้ถูกต้องไหมครับ เขาจะมาสองตาถูกต้องไหมครับ เมื่อเม็ดเราถอนออกมาเรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ เขาจะเดินได้3ตาถูกต้องไหมครับ ถ้าเขามาทางนี้ กรณีเขามาทางนี้นะครับ ให้เรา เดิน เม็ดนะครับไปหลังขุนนะครับ เพราะอะไรครับมาดูกันครับ พอเขาเดินมานี่ เขาจะหนี เราปิดไม่ทันถูกต้องไหมครับไม่ต้องกลัวไม่ทันครับเพราะ คนเราครับ จะลงไป หนึ่งช่องอยู่แล้วครับ เพื่ออะไรครับ ไม่ให้เขามาทางนี้ถูกต้องไหมครับ เพราะคุณมาทางนี้ คุณจูนหน้าคนชัวร์ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าเขาจะหนีออกด้านขวาเรา เมื่อเขาเดินมานี้ปั๊บเขาไม่กล้าไปทางนี้ปั๊บเขาก็ต้องกลับทางเดิมถูกต้องไหมครับ เมื่อกลับทางเดิมเสร็จแล้วทำไงต่อครับ นะครับคนก็เดิน ทิ่มเข้าไปตรงๆครับลุก เขามีทางเดียวทางไหนครับนี่ครับ เราก็ สุดท้ายเราก็ใช้เม็ดนะครับ ลูกขาด ก็คือ ดูเม็ดนะครับดูเม็ดไว้ครับเม็ด เป็นแบบนี้นะครับ ให้ถอนออกมาหลังขุนนะครับ นี่ครับไปก็ไม่ได้ครับก็มาติดฟาวอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมครับ กรณีนี้ เรามาดู เม็ดทิ่มตรงบ้างครับฝั่งนี้เนาะ สมมุติว่าไล่มา ฝั่งนี้บ้างนะครับ จะหนีครับ จะหนีนะครับ กรณีนี้เราก็ ปิดเหมือนเดิมครับ3มุม อาจจะ มาเราก็บล็อกปิดเลยครับ ไปไหนครับ ก็พยายามจะออกเนาะ แล้วก็เอาขุนเข้าไปนะครับ แล้วก็ดันไป กรณีเนี่ยครับ กรณี เม็ดแทงมุมนะครับง่ายมากครับ เม็ดแบบนี้ง่ายมากเพราะว่า เราจะไม่เอามาอยู่ที่หลัง ขุนแบบนี้เหมือนฝั่งนี้นะครับ แต่เราจะ เอาขุนนะครับขึ้นมาอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับ เพื่อบังคับให้เขา เดินสองตานี้ เดินยังไงครับก็เอา เม็ดตัวนี้นะครับ แต่เขาเดินอาจจะออก นะครับเอาเม็ด บัง จำว่านะครับ เม็ดแทงมุมให้เอาเม็ด มาบังนะครับไม่ให้เขาไปทางด้านซ้ายนะครับ ทีนี้เขาก็บังคับได้แค่สองตาทีนี้ก็เสร็จเราครับ นะครับ นี่ครับจะแทง ตรงนี้ก็จนจะแทงตรงนี้ก็จนนะครับ วิธีการ ก็คือดูเม็ดไว้นะครับ เม็ดนี่สำคัญนะครับถ้าเรา ดูผิด เรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับในการไล่ครับถ้าเขาไปอยู่หลังคนอีกครั้งหนึ่งนี่น่าจะไม่ทันนะครับ หลุดแล้วหลุดเลยนะครับ ครับก็ฝากทิปเล็กๆน้อยๆไว้กับสำหรับการไล่ คน1เม็ด1นะครับ ครับสวัสดีครับ